ขอบคุณผลไม้หวานๆ จากแม่โป้ยนะคะ แม่โป้ยจ๋า วันนี้ก็คุณแม่เมตตาผ่านช่องน้องกล้วยหอมนะคะ 300 คะแนนนะคะ และวันก่อนนู้นนะคะ ยายยังไม่ได้ป้อนนะคะ 100 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณที่รักและเอ็นดูนะคะ ขอบคุณแม่โป้ยมากๆ เลยนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณค่ะ ยายป้อนให้เลยเด้อแม่ ค่ำแล้ววันนี้แม่ ค่ำวันนี้นะคะ สอง สี่ หก เจ็ด แปด นะคะแม่ ยายให้แปดในเก้านะคะแม่นะคะ 10 นะคะแม่ ยายให้ไปเลย 11 ตะกร้านะคะ 400 คะแนนนะคะแม่จ๋า 400 คะแนนให้ 11 ตะกร้านะคะ วันนี้สับปะรดหวานๆ มากเลยค่ะแม่ สับปะรดนี่จะหวานมากนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปดูใกล้ๆ นะคะ ยายป้อนเป็นคลิปให้คุณแม่ค่ะ เพราะว่ายายไม่ค่อยสบายจ้ะแม่จ๋า ยายไม่สบายหลายวันแล้ว นี่ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณแม่โป้ยจ้า ขอบคุณแม่โป้ยเร็ว ขอบคุณแม่โป้ยนะคะ แม่โป้ยจ๋า ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะ ครอบครัวของคุณยายนะคะ เสมอมาเลยนะคะ คุณแม่ไม่ได้เปิดไลฟ์หลายวันแล้วค่ะแม่จ๋า เพราะว่าไม่สบายนะคะ ขอบคุณแม่โป้ยอีกครั้งนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะ ยายป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 300 คะแนนนะคะ กับอีก 100 คะแนนก็เป็น 400 คะแนนนะคะ ขอบคุณคุณแม่ใจดีนะคะ ที่รักและเอ็นดูนะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่ให้มาเท่าใดก็ขอให้ได้รับคืนเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านล้านเท่านะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะแม่จ๋า ขอบพระคุณนะคะ